ทุกคนในที่สุดก็ได้หนังสือพิมพ์ฉบับน้องต้นข้าวแล้วนะอวดไปแล้วใช่ไหมไปชมได้นะครับย้อนหลังนี่เป็นผักกาดนกเขาดอกสวยๆทุกคนดูสิ มันก็ใช่นะมีผักบุ้งด้วยตรงนี้เป็นมช.ทุกคน ผักกาดเนี่ยเขาปลูกใช้พื้นที่เป็นประโยชน์มากมช.ภายในเป็นหอพักทุกคน เลิศมากเราชอบบรรยากาศอากาศดีๆปั่นจักรยานมาจากโรงแรมช้างก็ไม่ไกลทุกคนจ๋าไปร้านข้าวแกงสี่ภาคมาแล้วเลิศมากนี่อันนี้ไผ่ฟิลิปปินส์ออกดอกเลิศเนาะ โอ้ย ว่านหางดาบไผ่ฟิลิปปินส์ก็เป็นว่านมหามงคลนะทุกคน นี่ฮะสวยงามนะครับทุกคนบรรยากาศ ล้ำเลิศมากไปเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำตกห้วยแก้วกันนี่เราปั่นมาจากร้านข้าวแกงสี่ภาคนะทุกคนเพื่อจะไปน้ำตกห้วยแก้วย้อนตำนานน้อยใจยาตำนานเพลงรักของอาจารย์มโนเพชรศิลปินล้านนาทุกคนนี่ก็ปลูกผักคะน้าผักบุ้ง เลิศมากเลยอ่ะ มีฝูงปลาด้วยนะนี่ คืนนี้น้องต้นข้าวไปร้องที่ไหนจ๊ะ นี่มีปลาส้มปลาสร้อยปลาหางนกยูง นะครับนะ อันนี้เป็นหอพักค่ะเรามาเข้าห้องน้ำเฉยๆค่ะทุกคน จะพาไปดูต้นไม้ข้างนอกสักหน่อย นี่ไงให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ ดอกกระหล่ำดอกในมช.จ้ะเห็นไหมมีรถแดงผ่านด้วยนะ นี่กระหล่ำปลีนี่เป็นกระหล่ำปลี ฝั่งนี้เป็นกระหล่ำดอกสวยๆออกดอกงดงามผักขมก็มาจ้ะ ผักขมแอบมาขึ้นอยู่แทรกๆอยู่ นี่ค่ะ ทุกคนดูเต็มไปหมดเลยตรงนู้นดอกเต็มเลย นะฮะ ดาวเรืองที่บอกว่ามีกลิ่นหอมเนี่ยหอมมากทุกคน ไปเดี๋ยวจะ อากาศเย็นนะจริงๆไม่ได้ร้อนหรอกแต่แดดก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆไง จะมืดไวอยู่นะช่วงนี้ นี่จ้าน้องต้นข้าวอยู่ข้างหน้าตะกร้ารถจักรยานว้ายรถมช.ทุกคน การสัญจรใน มหาลัยเชียงใหม่ โอ้ยขึ้นเนินสูงจ้ะทุกคนจ๋า วันนี้ วันอาทิตย์ถูกไหมนี่ดอกไม้สวยทั้งนั้นเลย ว้ายลงเขาต้องเบรกเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนจ๋าเดี๋ยวเบรกหัวทิ่มจ้ะถ่ายไปด้วยจะหัวจะทิ่มมาสิ ต้องระวังนิดนึงทุกคนดูต้นสนสวยมากต้นสัก ต้นไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์จ้ะเนี่ยไม้สักทองทุกคน ดอกทองกวาวสีส้มๆเห็นไหม อยู่ข้างหน้า นี่จ้าดอกทองกวาวร่วงหล่นเห็นไหมสีส้มๆเนี่ย เห็นทองกวาวร่วงหล่น บนพื้นหญ้า มองพนาท้องทุ่ง รุ่งสวย ดอกสีแดงแสงสีแฝงสีส้ม พรหมพิไล อยู่สวัย ไลไลริว ร้องไม่เป็นนะทุกคน นี่ฮะกำลังจะออกหน้ามช.เพื่อจะไปน้ำตกห้วยแก้วตามรอยตำนานรักสามเศร้า ของเมืองล้านนาซึ่งจริงๆบทประพันธ์ละครร้องเนี่ยเจ้าดารารัศมีเป็นคนแบบให้กวีในราชสำนักสมัยก่อนนะทุกคน เป็นคนแบบเอามาทำขึ้นใหม่นะ แล้วก็มีการเขียนบทเพิ่มดัดแปลงให้แบบ ทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นเนินสูงอะทุกคนฉันจะไม่ขึ้นนะเนี่ยจะเข็นรถจักรยานขึ้นทุกคน นี่ทุกคนน้ำนมราชสีห์ เป็นสมุนไพรไทยน้ำนมราชสีห์มันจะเป็นยางเป็นยาสมุนไพรไทยที่แบบ หลายสรรพคุณมากต้มบำรุง นะฮะ ฝั่งนู้นก็ใช่ทองกวาวเห็นไหมสีส้มๆแสดๆทุกคนจ้ะ นึกถึงบรรยากาศมอ.เนาะว้ายลงเขาทุกคนจ้ะเดี๋ยวขอหยุดก่อนนะเดี๋ยวจะทิ่มหัวทิ่มตกเหวฮะ อ๋อทุกคน รูปปั้นสิงห์ขาวคณะรัฐศาสตร์ของมช.เขาเรียกว่าสิงห์ขาวถ้าสิงห์แดงนี่ก็ธรรมศาสตร์ใช่ไหมถ้าสิงห์ดำก็จุฬาที่จบรัฐศาสตร์มาก็จะรู้กันสิงห์ฮะเอ๊ะทำไมช่วงนี้เจอแต่สิงห์เนาะข่วงสิงห์ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมช้างเลยวัดข่วงสิงห์จำได้ป่ะ เดี๋ยวเราลงเขาก่อนนะ นี่น้องต้นข้าวยังอยู่ในตะกร้านะจ๊ะ ว้ายลำธารสวยอีกแล้วมช.นี่ต้นอะไรจ๊ะสีแดงๆอันนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ทองกวาวนะทุกคน ทุกคนดูต้นไม้ขึ้นบนกล้วยไม้ขึ้นบนไม้สักทุกคนจ๋าสนามกีฬารักบี้อยู่ตรงนี้ทุกคน นี่เราเจออะไรรู้ไหม ต้นสักแต่ว่ามีต้นรูปหัวใจเขาเรียกต้นอะไรจ๊ะจำชื่อได้ไหม เนี่ยมันเลื้อยธรรมชาติขึ้นไปเป็นรูปหัวใจถึงตรงนู้นเลยนะ เนี่ยฮะ มีต้นของมันอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ใบก็จะสวยนู้นไปถึงนู้นเลยค่ะ รถมากจากมช.ก็ไม่ไกลจากโรงแรมช้างเนี่ยจักรยานของเขานะถ้าไม่มีจักรยานนี่ไปไหนไม่ถูกเลยทุกคนจะต้องแบบเอารถจากกรุงเทพมาก็ใช่ไหม นอกจากจะเช่ารถค่ะ เช่ารถมอเตอร์ไซค์มีให้เช่านะ รถเก๋งก็มีจ้ะใครอยากจะขับขึ้นดงขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่สวยงามไป ถึงด้านหน้ามช.แล้วจ้ะแล้วก็เราก็เลี้ยวซ้ายแล้วนะเลี้ยวซ้ายไป ห้วยแก้วห้วยแก้วเป็นตำนานรักของน้อยใจยา นะครับคู่รักของแว่นแก้วนางสาวแว่นแก้วนะครับ <coughs> แล้วก็เคยเป็นหนังด้วยนะเธอ เคยเป็นหนังสมัยก่อนเพชรชลาเล่นเป็นแว่นแก้วแล้วก็ชัยยาสุริยัน พระเอก3ตุ๊กตาทอง3ปีรวดเลยตอนนั้นนะครับจากเรื่องเล็บครุฑเรื่องสาวเครือฟ้าก่อนแล้วก็มาเล็บครุฑแล้วก็อีกเรื่องอะไรวะ ธนูทอง ชัยยาสุริยันนี่ก็มีเชื้อเจ้านะเป็นหม่อมหลวง นะฮะดอกสวยจังเลยฝั่งนู้น เป็นหนังหลายเรื่องทุกคนคู่กับพิสมัยวิไลศักดิ์อยู่เรื่อยๆแล้วก็เพชรชลาบ้างอันนี้ดอกอะไรดอกเสี้ยนใช่ไหม เนี่ยดอกเสี้ยน สวยๆขาวชมพูม่วงเนี่ย นะครับ ว้ายทุกคนดอกลาเวนเดอร์ทุกคนด้านหน้ามีดอกลาเวนเดอร์ด้วยนั่นน่ะนั่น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 เห็นไหมสีม่วงๆอ่ะเรามาจากด้านหลังร้านข้าวแกงสี่ภาคทะลุด้านหน้าเราไปถ่ายรูปกับลาเวนเดอร์ดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนดอกเสี้ยนอะไรจ๊ะเสี้ยนฝรั่งเหรอฮะ ไปเดี๋ยวพามานี่ดอกพยับหมอกทุกคนสีม่วงอ่อนๆมาเดี๋ยวพามาดูหูลาเวนเดอร์ จักรยานและน้องต้นข้าวรอไปก่อนทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ ว้ายมีแมงปอพอดีเลยทุกคนนี่นี่นี่ ทุกคน แมงปอ นี่จ้าลาเวนเดอร์ทุกคน งดงามไหม นี่หน้ามอชอนะจ๊ะ สวยงาม นี่ลาเวนเดอร์ น้องต้นข้าวอ่ะนี่จากข้างหน้าจ้ะ เขาชอบร้องเพลงคู่เนาะเพลงเดิมๆสองคนสองเพลงอยู่นั่นแหละ อยากให้ร้องเพลงน้อยใจยาคู่กันจังเลย ใช่ไหมครับทุกคน ก็จะเป็นเพลงน้อยใจยาที่ร้องว่า มวลดอกไม้ เบ่งบานสลอน เคยฟังไหม โอ้ยบึงน้ำอะไรเขาเรียกบึงอะไรจะตรงนี้ โอ้ยมีเสน่ห์ อ๋อสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ไปทางเดียวกับน้ำตกห้วยแก้วทุกคน อ๋อเป็นสวนรุกขชาติห้วยแก้วทุกคนอ้าวแล้วนี่ดอกอะไรอีก เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยสวย ดอกอะไรอีก ว้ายต้นยางนายักษ์ทุกคนนี่เขาจำลองเป็นอนุสาวรีย์ยางนาเห็นไหม เคยเห็นไหมลูกยางนาเวลามันหล่นลงมามันจะปลิวว่อนสวยจ้ะ อ๋อนี่ Urban Forest Urban Forest สวนรุกขชาติห้วยแก้วทุกคนน่าเข้าไปเนาะ น่าจะมีป้ายบอกชื่อดอกมงดอกไม้ให้เราอ๋อมีจะมีบางต้นก็มี บางต้นก็นี่ฮะ อ๋อภูพิงราชนิเวศตั้ง17กิโล ดอกอะไรคล้ายดอกกระดิ่งนางฟ้าเลยทุกคน ไปห้วยแก้วกันน้ำตกน้ำตก